คืนแรกที่ฉันกับน้องมิวกลับมาจากระยองแม่นบ่อ้าวแล้วค่ะแม่ย่าออกล่าหาเบิ่งหมอลำแล้วค่ะพอตอนเราเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้ฉันกับน้องมิวให้พ่อปู่กินแล้วแม่นบ่แล้วก็ตาวส่วนหมู่เลยเด้มื้อแลงไปฟังลำบ่ว่าซั่นว่า <laughs> มื้อนี้ก็มีหมอลำคำผุนรวมมิตรอยู่ไสนี่แหละฉันลืมถามเล่าสงสัยมื้อนี้สิเดิกอยู่ว่ะสิบ่สอดแจ้งซะบ่อยากสิบอกว่าไปทริปนี้ของแม่ย่านะลูกเพจก็ได้ลักถ่ายรูปมาอีกแล้วค่ะแม่นแม่ย่าเจ้าบ่นี่ยายว่าซั่นว่า <laughs> สุดยอดอีหลีความมักม่วนของแม่ย่าฉันนี่ฉันเลยบอกว่าไปไปเต็มที่เลย แต่ว่าสิ่งที่อย่าลืมก็คือต้องมีคลิปมาฝากลูกไผ่ค่ะอย่าว่าเด้อทริปไปเบิ่งหมอลำมื้อนี้ย่าเฒ่าก็ไปเด้อค่ะเทิงลูกสาวกับสองคนแม่นบ่แม่ย่าฉันกับย่าสันโอ้ยม่วนกุบค่ะเต็มหน้าฮ้านหมอลำ <laughs> แล้วเพิ่นก็พากันไปกับเดอะแก๊งเพิ่นนั่นละหมอลำคณะนี้ก็เป็นหมอลำที่ฉันมักได้หญิงฉันเบิ่งแล้วฉันอยากไปนำ <laughs> มึงเถอะให้ลูกใหญ่ทั้งสองคนเถอะสิตะเวนหาเบิ่งหมอลำคือกันละว่านี่ล่ะบั้นปลายชีวิตตัวอย่างแบบอย่างที่ฉันตามหาเลยฉันสิเฮ็ดแบบนี้แหละหญิงแบบว่ายามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เฮ็ดยามไปเที่ยวยามผ่อนคลายก็ไปจังซี่นะไปเฮ็ดแนวที่เจ้าของมักบ่ต้องสนผู้ใดสิเว้าสิว่าจังใดก็ซ้ำเฮาเฮ็ดเอาความสุขใส่ตัวเฮาแบบนี้เป็นพอเลยค่ะอันนี้หมอลำก็จักอยู่ทางใดเด้บ่แม่นทางกลุ่มเพราะว่าหรือทางใดนี่แหละฉันก็บ่ได้สอนแม่ย่าฉันฮู้แต่ว่าเราไปก็เด้อแกล้งเราบักหลายเลยคันเขาเจ้าไปแบบนี้เขาเจ้าก็สิไปเป็นคันรถพุ่นเด้หญิงไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนยามกลับมาก็กลับมานำกันจังซี่นะบ่เป็นตาย้านเด้ฉันว่าเป็นตาม่วนนี่ล่ะเดี๋ยวให้ก้อนแก้วก้อนคำลาออกจากงานมาอยู่บ้านก่อนสิหาตะเวนแบบว่าตาวพาผู้เฒ่าไปหาเบิ่งหมอลำบ้านนั้นบ้านนี้คือกันล่ะคือสิม่วนวะ <laughs> แม่ย่าฉันที่แรกก็นั่งอยู่ไกลๆพุ่นเด้หญิงแต่ว่าพอตะดึกๆมาบัดนี้เริ่มตอดไปตอดไปหน้าฮ้านค่ะเพราะว่าหยังตีอยากไปถ่ายรูปกับพระเอกหมอลำใดๆคือมีการเก็บภาพเก็บวิดีโอมาฝากลูกไผ่พร้อมค่ะโอ้ยจะเป็นเป็นตาหัก <laughs> และนี่ค่ะฉันกรีดบอกคักเพิ่นได้ไปถ่ายรูปกับพระเอกหนึ่งพระล้านชัยพร้อมอุ้ยจะเป็นรอใดๆคือฉันมักเล่าคือหยังนี่ฉันว่าเล่าเสียงดีแม่หญิงแล้วก็หน้าตาดีพร้อมตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าบัดนี้เมื่อคืนหมูเด้งดินแดนก็บ่แผงฤทธิ์ค่ะก็นอนตะเว้นแล้วก็บ่ได้เข้าอู่ยากเด้นอนหลับคาบ่เลยแล้วเบิ่งบัดนี้คิวมาส่งดำก็มูแท้บ่แม่นหยังได้หญิงมื้อนั้นแม่ย่าฉันเอาการผู้มาการมาถ่ายเพิ่นแหม <laughs> ตื่นเช้ามามื้อนี้เด็กชายโตตุนก็บ่ตื่นแต่เช้าปานใดดอกค่ะตื่นประมาณเจ็ดโมงเกือบแปดโมงนี่ล่ะแล้วก็มานอนห่มผ้าตามยามเฝ้าแม่เฮ็ดเวียกนั่นเวียกนี่เป็นตาฮักแบบนี้ซุมื้อเด้อลูกชายหล่ะ <laughs> และนี่อีเอื้อยเพิ่นโอ้ยแม่บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้มันหนาวอ่ะหนูไม่อยากไปโรงเรียนเออมันเย็นอีหลีหญิงเพิ่นก็อีหลากอีเลียตัวบัดนี้น้องคือกันค่ะบรรยากาศดีพลอยรับไปแล้วอีแรกฉันก็ว่าสิเอาไปนอนทางนอกนั่นล่ะเอาไปเอามาเห็นยุงมันบินอยู่ตัวนึงเอาเข้ามาในห้องดีกว่าหลังจากนั้นก็สิไล่ค่ะให้เอื้อยเพิ่นไปหาอาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าน้ำบ่อาบดอกค่ะมันเย็น <laughs> แล้วน้องมิวนะหญิงมักมานั่งกินข้าวเช้าอยู่นี่ตลอดเลยเด้ซุมื้อเลยมานั่งกินข้าวรอรถรับส่งแล้วก็เล่นเกมกุ๊บกิ๊บค่ะแล้วอยู่ดีๆนางก็ว่าได้ฮู้บ่แม่หนูคิดถึงหมูบินน่ะว่าซั่นว่าอย่าว่าเด้อลูกอย่าเว้าเด้อนะอาจสิได้ยินนะอาจสิจองตั๋วเครื่องบินให้ลงไปหาอีก <laughs> มื้อนี้ครัวคุณชมพู่นุชเฮ็ดแนวกินถูกปากลูกสะใภ้อีกแล้วค่ะอุ้ยหนึ่งปลาตะเพียนแนวมักเลยค่ะลูกเพจก็สิแซวอีกแล้วเป็นบ่ค่ะแนวใดค่ะแนวใดเจ้าบ่มักค่ะ <laughs> ข่อยเห็นเจ้ามักซุอย่างค่ะหญิงมื้อนี้สิมาเว้าความน่ารักของลูกเพจให้ฟังเด้อแล้วก็ลูกเพจที่เป็นลูกค้าเขาเจ้าก็ได้สั่งน้ำตบของแบรนด์เอดไปแม่นบ่ฉันก็ส่งน้ำตบไปแต่บ่แม่นน้ำตบค่ะส่งไปเป็นเซตค่ะมีในหันน่ะเทิงน้ำตบเทิงเซรั่มเทิงครีมเทิงฟูอิดเอาเป็นว่าเป็นกล่องแดงๆน่ะส่งไปให้เพิ่นนะ <laughs> คือเราสั่งแค่น้ำตบแม่นบ่แล้วก็โอนเงินมาแค่หลักร้อยแม่นบ่แต่ฉันน่ะขลาดส่งเซตใหญ่ไปให้เพิ่นค่ะโอ้ยความมุจูอาจาแล้วพี่นฤมลเนาะเราก็ทักมาเด้บัดนี้เราบอกว่าน้องพี่สั่งแค่น้ำตบนะทำไมส่งมาให้พี่เป็นเซตเลยว่าซั่นว่าพอฉันได้เห็นจังซั่นฉันก็ตกใจละบัดนี้ฉันก็เลยว่าอุ้ยพี่ดุดขอโทษด้วยเอาจริงๆมันก็เป็นความผิดฉันนี่แหละฉันตีออเดอร์ไปผิดเองจังซี่นะ แล้วเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พี่ไม่ส่งคืนนะพี่จะเอาเลยพี่จะเอาไว้ให้ลูกชายพี่ใช้ว่าซั่นว่าแล้วพี่ต้องโอนเงินเพิ่มเท่าไหร่น้องดูดบอกพี่มาเลยหญิงถ้าเป็นคนอื่นนะอาจสิบ่คืนก็ได้เพราะว่าหยังบัดติสั่งสินค้าไปแค่ชิ้นเดียวเนาะสูได้ตั้งว่าสี่ชิ้นโอ้ยก็แม่นไผไผก็เอา <laughs> แต่ว่าพี่นฤมลเราก็บอกว่าพี่ก็เป็นแม่ค้าคือกันพี่ก็ต้องเห็นใจดูดีก็ขอขอบคุณพี่นฤมลหลายๆเด้อค่ะเล่ามีการวางใดหูบ่หญิงเข้าใจค่ะเข้าใจไม่ลูกอ้อนอาจสิมีเบอร์ช่วงนี้อุจัวใจแห้งว่าซั่นว่า <laughs> ฉันหัวว่าซั่นหญิงฉันอยากสิบอกว่าแม่ย่าฉันนะเลือดนักสู้อีหลีค่ะเมื่อคืนไปเบิ่งหมอลำมาบอกเดิกแม่นบ่เช้ามายังมาตากข้าวกู้ข้าวซอยพ่อปู่ฉันได้อีกค่ะอู้สุดยอดพอตะวางจากการตากข้าวแม่นบ่ยังมีเหียมีแห้งค่ะแทนที่สิไปหานอนมานั่งย้อมผมเสยผู้แล้วฉันเลยถามย้อมนี่ย้อมสีใดว้ายสีคาราเมลผู้ละเนาะว่าซั่นว่าเบ้ยสิวัยรุ่นบ่ล่ะแม่ย่าฉัน <laughs> ขนาดไม่ได้นอนมาทั้งคืนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถ่วนๆไหนยังนั่งย้อมผมชิวๆไปเลยสิคะ <laughs>